ทองคำวิ่งทำ all time high แล้วไง หลายคนตื่นเต้น แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยทองเนี่ยวิ่งทำ all time high ในทุกๆวันเลย สังเกตว่าถ้าใครที่เทรดมาก่อนในช่วงประมาณสัก 2-3 ปีนี้เนี่ยทำ all time high แล้ว all time high อีก ไม่มีทีท่าว่าจะลงเลย แล้วมันจะลงเมื่อไหร่ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าทองมันจะลงเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมคิดเสมอว่าในเมื่อเขาทำ all time high แล้ว ผมจะมีวิธีการเทรดอย่างไรมากกว่า เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาฟัง 5 แนวคิดนี้ที่จะทำให้เราเนี่ยเทรดในวันที่ทองขึ้นทำ all time high ได้นั่นเองฮะ ข้อที่ 1 ครับ all time high ไม่จำเป็นต้องหาจังหวะเข้าเทรดเสมอไป ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าราคาเนี่ยทำ all time high ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำเนี่ยไม่ใช่การตามครับ หรือไม่ใช่การ sell เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปตามนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติราคาวิ่งขึ้นไปแล้ว เรากดเข้า buy ไป มันอาจจะกลับลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ กับอีกอันหนึ่งคือที่เราไม่ควรกดเข้า sell เนี่ยเพราะว่าเมื่อราคาวิ่งทำ all time high ไปนะครับ ราคาอาจจะวิ่งทะลุทะลุทะลุขึ้นไปเรื่อยๆเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรทำยังไงล่ะ สิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือ พอทำ all time high แล้วให้เราจับจังหวะดูว่ามีจุดไหนบ้างที่มันน่าเทรด หรือหาโซนต่างๆ อย่างสมมติของผมเนี่ยก็จะเป็นเทรดแบบโซน order block โซน FVG พวกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องรอเนี่ยนะก็คือรอให้ราคาเนี่ยวิ่งไปให้เสร็จก่อนครับ จากนั้นเราก็จะรอเข้าเทรดเนี่ยในจังหวะที่ราคาย่อนั่นเองฮะ ข้อที่2นะครับคือมืออาชีพมองบริบทมากกว่าราคาครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นกับราคาที่มันวิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันครับว่าโหเมื่อไหร่มันจะวิ่งสุดสักที เมื่อไหร่มันจะลงสักทีแบบนี้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองมุมกลับมานิดนึงนะครับว่าในเมื่อทองมันราคาวิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคืออะไรรู้ไหมฮะ สิ่งที่เราควรทำคือมองหาแต่จังหวะ buy นั่นเอง ถ้าเราไปมองหาแต่จังหวะ sell สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะพอร์ตแตกตลอด และถ้าคุณ MM ไม่ดีพอเนี่ยรับรองว่าไม่รอดฮะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าราคามันวิ่งขึ้นนะครับ เราก็ควรหาแต่จังหวะที่มัน buy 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 อย่างเดียว แต่ไม่ใช่ทุกราคาครับที่ buy ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูบริบทนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยราคามันเป็นยังไง ตอนนั้นราคาวิ่งขึ้นแรงอยู่ไหม ถ้าวิ่งขึ้นแรงอย่าไปตาม ให้เรารอตามจังหวะที่ราคามันย่อลงมาแล้ว แล้วกลับตัวขึ้นเท่านั้น วิธีการเทรดแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น ลดความเสี่ยงลง เพราะการเทรดในตลาดนี้เนี่ยมันคือเราเล่นกับความเสี่ยงถูกไหมทุกคน ถ้าเรามีจุดเข้าที่มันเสี่ยงเยอะ โอกาสในการสูญเสียเราก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้การสูญเสียของเราเนี่ยลดลงได้น้อยที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเลือกจุดการเทรดของเราให้ดีนะครับ ข้อที่3นะครับคือเราต้องมีแผนก่อนการเข้าเทรดนะครับ ข้อนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพลาดแบบเยอะมาก เพราะว่าหลายคนเปิดกราฟมา เราดูซิเอ๊ะเปิดมาเราอยากจะเข้าเลย ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเนี่ยเปิดกราฟมาปุ๊บอยากจะเข้า buy หรือเข้า sell เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำในทุกๆวันเนี่ยคือการเปิดกราฟมา แล้วดูว่า จังหวะไหนที่เราสามารถเล่นได้ ถ้าจังหวะไหนเล่นไม่ได้ เราจะวางแผนไว้ก่อนครับ สิ่งที่ผมวางแผนมีอะไรบ้างนะครับ เช่น เปิดกราฟมาดูซิว่าใน time frame เล็กๆเป็นเทรนขาขึ้นไหม ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้น ผมก็จะเตรียมเข้า buy ครับ แต่ถ้า time frame เล็กๆเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ผมก็จะรอจนกว่าที่ time frame เล็กเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ อันเนี้ยนะครับมันคือเรื่องของการวางแผนนั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีการวางแผนนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้ลองไปศึกษาเรื่องของการวางแผนก่อน อย่างผมวางแผนมีอะไรบ้างนะครับ ดูว่าราคาขึ้นไปแล้วข้างล่างมีโซนอะไรบ้าง เราก็ตีโซนรอทิ้งไว้นะครับ ถ้าสมมติราคาย่อลงมาถึงโซนปุ๊บนะครับ ผมก็หาจังหวะเข้าเทรดในโซนนั้นนั่นเองฮะ ข้อที่ 4 นะครับ อย่าลืมว่า all time high เนี่ยมันคือดาบสองคมนะครับ ดาบสองคมยังไงทุกคนก็คือว่า พอราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆ สิ่งที่คนทั้งโลกทำตามคืออะไรรู้ไหมครับ คือการที่ buy ตามมันไปเรื่อยๆครับ ทุกคนลองสังเกตนะว่าคนส่วนใหญ่ buy ตามเกิดอะไรขึ้น ทุกคนน่าจะตอบในใจได้แล้ว คือการที่เจ้าเนี่ยเทของกลับลงมาเหมือนเดิมนะครับ สังเกตว่าตลาดนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนชนะ แต่ออกแบบมาเพื่อให้คนกลุ่มน้อยชนะ ถ้าสมมติวันนี้เนี่ยเราทำตามคนกลุ่มใหญ่ที่พยายามซื้อตามทุกครั้งที่ราคาทำ all time high เรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่ราคาเนี่ยจะทุบมาแรงๆ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ทองมันยังขึ้นเรื่อยๆของมันนะครับ ยังไม่มีจุดไหนที่มันจะลงให้ผมเห็นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีจุดที่ราคาเนี่ยทุบมาแรงๆมากๆให้เราเห็น ซึ่งคนที่เสียผลประโยชน์ของการทุบแรงมากๆให้เราเห็นคืออะไร คือคนที่ buy อยู่บนยอดตรง all time high ตรงนั้น ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดดอยแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้อยากเทรดจริงๆ ผมก็จะแนะนำว่าเทรด buy ได้ครับ แต่เทรดแบบเก็บระยะสั้นเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และที่สำคัญอย่าลืมตั้ง SL นะครับ ในวันที่ตลาดมันเปลี่ยนเนี่ย SL นี่แหละคือตัวช่วยของคุณนั่นเองครับ ข้อที่ 5 นะครับคือการเทรดแบบมีสตินะครับ ก็คืออย่าไปวิตกกังวลนะครับว่าราคาที่มันวิ่งขึ้นทำ all time high เนี่ยมันจะน่ากลัว จริง ๆ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ อย่าไปคิดว่าวิ่งขึ้นไปแล้วมันจะต้องลงมาแรงๆนะครับ ผมเคยคิดแบบนี้ครับ ผมเคยคิดว่าราคาเนี่ยพอวิ่งขึ้นไปสักพักหนึ่งนะฮะคิดว่ามันต้องลงครับ แต่สุดท้ายลงให้เราไหมไม่ลงนะฮะผมเชื่อเลยกันว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดแบบผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมเจอประสบการณ์แบบนี้มาทำให้ผมเนี่ยวิตกกังวลครับว่าโห แล้วมันจะไปสุดเมื่อไหร่ล่ะนะครับ ทุกคนไม่ต้องคิดเลยครับ นั่นไม่ใช่หน้าที่เรานะครับ หน้าที่เราเนี่ยคือการเทรดยังไงก็ได้ ให้มันตามกราฟไปให้ได้นะครับ ไม่ใช่คิดว่ามันต้องลงเมื่อไหร่ มันต้องลงพรุ่งนี้ มันต้องลงเดือนหน้า มันต้องลงปีหน้าสัปดาห์หน้า ไม่ต้องคิดเลยครับ หน้าที่ของเราเนี่ยคือการมีสติในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะเทรดตามมันไปเรื่อยเทรดตามไปเรื่อยเทรดตามไปเรื่อยที่สำคัญมีวินัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยถ้าสมมติเราเทรด buy ไปเราไม่ SL เกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาลงมาก็ล้างพอร์ตอยู่ดี แต่วันนี้ถ้าสมมติเราเทรด buy ไปโอเค มันขึ้น วันต่อมาขึ้น 2 วันขึ้น 3 วันขึ้น วันที่ 4 ถ้าเรามี SL แล้วอยู่ดีๆกราฟมันลงมานะครับ SL นั่นแหละจะเป็นตัวช่วยชีวิตคุณเหมือนที่ผมพูดในข้อที่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่มันคือหลาย ๆ เรื่องทุกอย่างรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ mindset วินัยนะครับ กว่าที่ เราจะเทรดได้ในแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างมากที่มารวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นมีสติกับการเทรดให้ดีนะครับ สุดท้ายนะครับ คุณคิดยังไงกับทองตอนนี้ครับ คุณคิดว่ามันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ คุณคิดว่ามันจะลงตอนไหน อยากให้เพื่อนๆ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง 1% Trade ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ